นะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของปั๊มกันว่ามันทำงานยังไงมีอะไรบ้างนะครับ มีตัวอะไรควบคุมยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับ <coughs> เริ่มจาก ทางเดินของน้ำมันทางเข้าก่อน นะครับ ทางเข้าก็คือเข้าทางท่อใหญ่เพราะนั้นแล้วพอเข้าทางท่อใหญ่เสร็จปุ๊บ เนี่ยมันจะต้องมีกรองก่อนนะครับกรองมันก็จะอยู่ข้างในตรงนั้นเห็นปะ เดี๋ยวผมจะเอามือชี้นี่เห็นกรองไหม กรองมันก็อยู่ข้างในนะน้ำมันก็จะผ่านกรองเข้ามา ผ่านกรองเข้ามามันจะไม่ได้มาทางเสื้อด้านนี้นะครับ ทางนี้มันจะตัน เพราะผมตัดออกเปิดให้เห็นเฉยๆแล้วน้ำมันมันจะเข้าด้านนี้นะครับปั๊มจะถูกหมุนด้านขวา นะครับ มันก็จะถูกรีดน้ำมันดูดน้ำมันจากด้านนี้แล้วมันก็จะรีดไปลงฝั่งอีกด้านหนึ่งก็คือมันก็จะถูกบีบน้ำมันไปด้านนี้ ก็คือถูกดูดน้ำมันครับ จากด้านนี้จากด้านนี้จากด้านนี้ จะรีดน้ำมันออกไปด้านนี้ เพื่อจะไปเข้า SCV SCV ก็ตรงนี้ดู เห็นไหมมันก็จะเข้าไปตูดด้านตูด SCV ตูด SCV ก็คือด้านนี้ ด้านนี้ นะครับ มันจะเข้ามาตูด SCV ก็คือด้านรูหลังปั๊มรูนี้ นะครับ ก็คือน้ำมันที่ถูกกับฟีดนะดันไป รักษาแรงดันโดย regulator regulator ตัวไหนเดี๋ยวผมจะให้ดู regulator ก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบตอกได้เพื่อเพิ่มแรงดัน regulator ก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ตัวออกแบบมาตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะตัน เพราะมันกันถอย แล้วก็ลูกสูบมันจะมีลูกสูบมีสปริงอยู่ด้านใน นะเราจะ <coughs> รักษาแรงดันเพื่อให้ฟีดดันน้ำมันเข้าไปหา SCV มันก็จะไปรออยู่ด้านหลัง SCV ตัวนี้ SCV ก็จะมีหน้าที่ O-ring มันจะขั้นครึ่งอยู่กั้นครึ่งอยู่ กั้นห้องครึ่ง SCV มีหน้าที่คอยปิดเปิดน้ำมันเหมือนกับก๊อกน้ำอ่ะก็เปิดมากเปิดน้อยก็คือสั่งมาจากกล่องว่ามีกระแสมาเปิดมากเปิดน้อยเพราะมันเป็นขดลวดนะครับเปิดมากเปิดน้อย SCV มันก็จะหรี่น้ำมันให้ก็ขึ้นไปที่ด้าน head ก็คือน้ำมันก็จะถูก ดันขึ้นมาจับที่ SCV บน อันนี้ผมไม่ได้เจาะรูมันก็เลยแหย่ไม่ได้ หลอดมันใหญ่ไปหน่อยก็คือมันก็จะเข้าไปจากรูนี้ขึ้นไปฝา head ตัวนี้ ฝา head ก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นไปที่ด้านบนของ head head จะถูก จะไปดันวาล์วตัวนี้ครับวาล์วให้เปิดวาล์วมันจะอยู่ข้างใน น้ำมันมันจะเข้าไปในห้องนี้นะแล้วมันก็จะไปอยู่ ในห้องลูกสูบ ในห้องตัว head มันเนี่ยห้องลูกสูบเพื่อจะให้ตัว ปั๊มสร้างแรงดันขึ้นมาโดยการใช้ หมุน stroke เนี้ย นะจังหวะเนี้ยก็คือดูดน้ำมันเข้า SCV มันจะดันเปิดน้ำมันให้น้ำมันมาเข้าห้องนี้ นะครับ เข้าห้องนี้เสร็จปุ๊บพอจังหวะอัดมันก็จะอัด check valve ตัวที่อยู่ในฝาปั๊มเนี่ยมันก็จะปิดนะครับ ในตัวนี้ มันก็จะปิดครับแล้ว check valve ตัวนี้ก็คือ ตัวที่มีรูนี่ครับ มันก็จะมีรูด้านข้างที่น้ำมันเข้านี่ตัวนี้เข้าตัวนี้ นะครับ มันก็จะอัดน้ำมันเข้าสร้างแรงดันออกไป หนึ่งฝา มันก็จะทำสลับกัน แต่เต๋าตัวนี้จะเป็นการเยื้องศูนย์นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา เห็นไหม มันจะต้องมีการเลื่อนไปเลื่อนมาด้วย ครับ มันจะขึ้นลงแล้วมันก็จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาด้วยนะครับ เพราะมันไม่ได้ยึดติดกันอยู่ แล้วมันใช้ตัวสปริงกับตัวฉีดนี่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะการทำงานประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ มี regulator ในการควบคุมแรงดันของ feed head เป็นตัวสร้างแรงดันของแรงดันสูงเข้าราง common rail regulator ตัวนี้ไปทำหน้าที่แรงดันคุมแรงดันของ feed feed มีหน้าที่ดูดน้ำมันมาจากถัง นะครับ ประมาณนั้นดูดน้ำมันมาจากถัง นะครับ feed หลังมีหน้าที่ดูดน้ำมันมาจากถังและสร้างแรงดันไปดัน head ให้น้ำมันเข้า head แค่นั้นเอง SCV นะมีหน้าที่ปิดเปิดน้ำมันไม่มีอะไรนะครับ มากน้อยขึ้นอยู่กับ SCV กล่องหลักเป็นตัวประมวลผลจ่ายออกมา เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวหนึ่งนี่ประมาณนี้นะครับ โอเค